สวัสดีค่ะ พรพิรดีพี่น้อง ราชินีลำเพลินหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นแบบเราไม่เคยสัมผัสตรงนี้เนาะหลายๆพันหน้าเวทีเราก็ยังเฉยๆเพราะว่าตรงนั้นเป็นบ้านของเราแล้วก็เป็นเวทีที่เราทำมาหากินเนาะแต่มาตรงนี้มันเหมือนมันตื่นเต้นมากค่ะถือว่าเป็นเวทีปราบเซียนได้เลยถ้าใครไม่สตินิ่งจริงๆนะคะปราบเซียนได้เลย เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายรู้แต่ว่าวันนี้เราจะมาอวดเอกลักษณ์ของคำว่าหมอลำเพลินค่ะ ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจมาเตยสะเดิดกันดีไหม แฟนๆยิ่งชายมาสายนาน ค่ะพี่น้องเฮาสุดท้ายนี้นะคะพรพิรดีพร้อมกับลูกๆทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินทีมงานนางเอกของเรานะคะมาขอกำลังใจจากพี่จากน้องเด้อขอกำลังใจจากพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกวันนี้นะคะไฟแรกของเราจะออกมาอย่างไรนะคะฝากติดตามหมอลำเพชรลำเพลินเป็นหมอลำเพลินอีกคณะหนึ่งพี่น้องซึ่งจะอนุรักษ์วัฒนธรรมหมอลำเพลินให้อยู่คู่คนอีสานซั่วลูกซั่วหลานสืบไปพี่น้องนะคะฝากด้วยนะคะหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ